เร็ว รายการนี้รายการเบอร์รายการนี้
นี่คือรายการที่แบบว่า
Gamer Taker Review
เออใช่แต่ผมก็ไม่รู้
นี่ไม่ใช่เป็น Hardcore Thunder นะครับ ไม่ใช่ Hardcore Thunder Gamer นะครับคนก็เพิ่งมาเล่นกับผมนี่เอง
ที่ทำกันนะครับ ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้วผมอยู่บ้านผม นะครับ เป็นรถไฟฟ้าลึกเครื่องแรงที่สุดนะครับ ไปดูข้างข่าวกันดีกว่า
มาเราไปดูข่าวที่พูดได้กันนะครับ
นะครับ
กับรายการเดิมนะครับ
นะครับไปกันดีกว่า
นี่คือรีเซติกล้วยนะ
เฮ้ย
รีเซติกล้วย
เซตีกล้วย
เข้าใจไหม ใช่
กล้วยกล้วย
กล้วยมาถึงกล้วยนะครับ
กล้วยนั่นเองอ๋อกล้วยกล้วย อีเซติกล้วยกล้วยกอไก่รอเรือไม่โท
นี่กล้วยนะครับไม่
ยอยักษ์หัวแหวน
ใช่นะ
เฮ้ยข่าวสวัสดีครับ คุณเป็นยังไงครับสบายดีครับนี่นะคุณสบายสบายมากครับ แล้วคุณเป็นยังไงครับตายครับคุณตายแล้วคุณพูดยังไงเฮ้ยผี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 เฮ้ยผีผีข้างเขาน่าเจอผีข้างเขาเลย
อ๋อ
โอ้ยเจอผีข้างเขาเข้าไปสวยเลยเนี่ย นี่ครับไฟแช็กที่ผมคิดเองขึ้นมา ไฟแช็กระดับเกรียนนะครับเกรียน
นี่
อ๋อจุด
ก็คือปืนนะครับปืนรุ่นแบบที่ผม
นะครับเอายิงยิง นี่ไฟแช็กเก็บไป เอาไปจุดเผาปื๊ดปื๊ดเอามา
เรามาดูเครื่องในแทรกเตอร์กันดีกว่า
นี่ครับเครื่องไฟฟ้านั่นเอง
เครื่องข้างในถ้าจะเหมาะกว่านะครับ
สวยงามครับสวยงามสวยงาม
มันสวยงามมาก
สวยงามครับ ครับ ใช่ นี่ครับทำอะไรครับ นายนายแปะ
มันเหลือกด้วย นี่ก็คือรถบัตตาลุย
รถแบตเตอรี่รถแบตเตอรี่ลุยๆนะครับ หารถอยู่ แค่นี้ครับจากรายการ Gamer Tech Review แค่นี้นะครับสวัสดีครับ